อันนี้ต้องราดไหมครับ
ตัวซอสจะมีความหวาน
อุ๊ยอันนี้น่ารักมาก
ลูกค้าชอบหวานมากก็ใส่เยอะ
จริงๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กมั่มมาก อุ๊ยน่ารักอ่ะที่นานไปพับกระดาษนี่เอง
ลองใส่ทีละน้อยๆดูก่อนนะครับ
มันอันนี้คือ
พอดีตัวซอสจะหวานมากครับ
ซอสจะหวานมากเลยเหรอคะ
เป็น
มันคือ
คือหมดละตอนเนี้ย
โคโรมิสึครับ
แต่หนูชอบกินหวานไง
ถ้าไม่ใส่แล้วจะอร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยครับ
อาจจะไม่อร่อยเหรอ
ชอบ
ใช่เหรอ เป็นไข่ดาวไปเลย
ดอกไม้ด้านในจะเป็นดอกซากุระนะครับ
เอาไปฝากพี่จุ๋มไหม
กินได้ไหมครับ
อะไรนะครับผม
ดอกซากุระนี่กินได้เลยพี่มันใส่มากลางถ้วยขนาดนั้น
ทานได้ครับผม
พี่จุ๋มหนูขออนุญาตกินดอกซากุระนะคะ ที่พี่จุ๋มชอบนะ
ใช่ใช่ปกติ ไอ้ดอกนี้กินได้
ลูกอีช่างติ
กินได้
กลับมายังกินอยู่จริงนานมากพารากอนที่ฉันใฝ่ฝัน
เป็นปกติ
ไม่แต่วันนี้คนเราเยอะด้วยไง เขาเลยต้องทำหลายคน
ปกติจะต้องเป็น17 คน
ไปอาบน้ำกินข้าวแล้วแก้มบุ๋มยังกินไม่เสร็จเลย
เค็ม เขาก็ไม่ อะไรอ่ะดอกไม้ ดอกไม้เค็มเหรอดอกไม้ตรงกลางเค็มเปรี้ยว
อร่อยอ่ะ อุ้ยจะกินดอกซากุระนะ
เป็นไง
ก็เหมือนกินหญ้ากินอะไรอย่างเงี้ย
กินเยอะ ไหนวะ เอ้ยน้องเป็นอย่างนี้หรอกินน้องไม่ลง
เปรี้ยว บอกเปรี้ยว แล้วเป็นของอะไร กะเพรา กะเพรา เขาบอกว่า
ต้องบอกว่าพี่จุ๋ม